จีนตอบสนองต่อ
China has responded to Trump's tariff measures.
มาตรการภาษีของทรัมป์ โดยปักกิ่งได้เพิกถอนคุณสมบัติการนำเข้าถั่วเหลืองของบริษัทส่งออกอเมริกัน 3 บริษัท และระงับการนำเข้าไม้แปรรูปจากสหรัฐ ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ การระงับดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่จีนเรียกเก็บภาษีนำเข้าใหม่ จากผลิตภัณฑ์เกษตรและอาหารของอเมริกันมูลค่า 21,000 ล้านดอลลาร์ บริษัทในสหรัฐที่ได้รับผลกระทบ 3 แห่งได้แก่ CHS Inc. Louis Dreyfus Company Grain Merchandising และ EGT การตอบโต้ของปักกิ่งเกิดขึ้นภายหลังจากรัฐบาลทรัมป์เก็บภาษีนำเข้าใหม่ เพิ่มอีก10%ซึ่งมีผลเมื่อวันอังคาร ส่งผลให้อัตราภาษีสะสมสำหรับการนำเข้าสินค้าจีนบางรายการเป็น20%นอกเหนือจากอัตราภาษี25%ที่มีอยู่เดิม ซึ่งกำหนดไว้ในช่วงที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งวาระแรกกับสินค้าจีนมูลค่า 370,000 ล้านดอลลาร์ รัฐบาลทรัมป์กล่าวว่า ภาษีศุลกากรดังกล่าวเป็นการตอบสนองต่อบทบาทของจีน ในการจัดหาสารตั้งต้นเฟนทานิลส่งให้กับเม็กซิโกและประเทศอื่น ๆ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในวิกฤตการใช้ยาเกินขนาดในอเมริกา นอกเหนือจากภาษีศุลกากรแล้ว จีนยังได้เพิ่มบริษัทสหรัฐ 15 บริษัท เข้าไปอยู่ในรายชื่อควบคุมการส่งออก เพื่อป้องกันไม่ให้บริษัทจีนจัดส่งเทคโนโลยีที่ใช้งานทั้งทางพลเรือนและทางทหารไปให้
NTD.